ป้า เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาอนุรักษ์นอกกระชังกัน
ไปลูกไป อย่ารอแล้วลูก เด็กๆคงอย่ารอกันแล้วลูก
มีไหมเนาะเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ ฝนลงเม็ดลูกมันจะมาช้าหน่อย
ไม่ช้านะป้าเนี่ย
<laughs> มาแล้ว แต่โอ้ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ลงเม็ดนะเขาไม่ไม่หลบไม่อะไรเงี้ยก็จะแป๊บเดียว
โอ้โห
บางทีมาคอยอยู่ก่อนเลย
เพียบเลยป้า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนู้นนะตัวที่ขึ้นกินนะใหญ่
อืม
นี่ตัวที่มาใหม่ก็ใหญ่
เพียบเลย ทุกคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะในกระชังหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ
อ่า
เป็นแบบโล่งๆเนาะตรงเนี้ย เราจะเอาท่อ
อืม
พี วี ซี มาลอยไว้เผื่ออาหารมันออก
นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาก็ออกมาข้างนอกนี่ อันนี้สะพานรอบข้าม
นี่ ตรงนี้จะเป็น อีกตำแหน่งหนึ่งนะ โอ้โห
น
น้อี่งมุดลอดสะพานมาเลย
มาแล้ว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  โอ้ยมาเป็นฝูงเลย
เพียบเลยอะ
มาเป็นฝูงเลย
ตรงนี้ถ้ามองออกไปก็
ใช่
จะเป็นร่องกระชัง
เป็นร่องกระชัง
ไม่มีกระชังนะคะ ซ้ายกับขวาจะเป็นกระชังตรงกลางไม่มี ตัวใหญ่เลยอะป้าเนี่ย
ตัวใหญ่ นี่ตัวนี้เริ่มเลย
ใช่
ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละลูก อยู่หลายปีแล้ว บางตัวเป็นสิบปีลูก
อยู่ด้วยกันมานาน
อยู่กันเป็นสิบปี โอ้
เพลินมากเลยนะ
ได้ยินเสียง อันนี้มัน สายไปหน่อยหนึ่ง ถ้าสักหกโมงตีห้าครึ่งหกโมง เจ้าตะเพียนทองก็จะกวนเยอะ ตุ้มตำตุ้มตำแย่งปลาแรดไม่ได้กิน
ตะเพียนทองจะมาอีกเวลาหนึ่ง
ตะเพียนทองต้องให้มืดๆหรือยังไม่สว่าง
จะเห็นหัวเขาเลยบางทีเวลาเขาขึ้นมากินนะ ถ้ามองแบบตรงใช่หัวปุ๊ดขึ้นมา
<laughs> เห็นโหนกเห็นโหนกหัวเลย เห็นปากเห็นโหนกหัว
ตัวที่เป็นโหนกก็จะเป็นตัวผู้
ตัวผู้
นั่นไง นั่นไง เห็นเป็นโหนกขึ้นมาเลย โอ้โห เพียบเลย ถ้าใครมานอนที่แพก็ มาให้ได้เลยนะป่ะเนาะ เราจะมีกระป๋อง
มาให้อาหารปลาได้เลย มีอาหารใส่ไว้ให้
อาหารไว้ให้ ได้มาดูน้องปลาธรรมชาติเพลินมาก หลายคนมาก็จะว้าวกับปลาแรดนี้ที่สุดเลย เพราะว่า มันน่าจะหายากตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เยอะๆแบบนี้
ใช่ ปลาธรรมชาติเป็นร้อยๆตัว
เลี้ยงดีกว่าปลาในกระชังอีกนะ ปลาในกระชังกินวันละมื้อ
ใช่
<laughs> อันนี้กินวันละสองมื้อ
ปลาในกระชัง ปลาปลากินพืชเราก็ให้มื้อเดียว แต่ว่าปลาข้างนอกนี่ให้สองมื้อ
ใช่
ตัวนู้นขาว ตัวนู้นน่าจะกำลังกัดรังกำลังออกจะออกลูก
ใช่ค่ะ สีเขาจะไม่เหมือนกัน
นี่ ตัวบนเนี่ยจะขาวนวลกว่าเขา
ตัวไหนที่สีอ่อนๆ เหมือนนวลๆหน่อย ตัวนั้นก็คือกำลังเข้าคู่กัดรัง
กัดรัง กำลังเข้าคู่กัดรังกันอยู่
ถ้าตัวสีดำๆก็คือไม่ได้กัดรัง
นู่นปลาบ้า
มีปลาหมอตะกับ
เออนู่นปลาบ้าเห็นปะ
อ่ะเห็นแล้ว
เออนู่นนะ
ตัวสีนวลเลย
ตัวนั้นสองโลกว่านั่นน่าจะมาจากในห้วยกลับมาจากในห้วย
สีนวลเลย
สองโลกว่า
อันนั้นเราก็ปล่อยไว้ทุกคนเขามาเที่ยวหาเราเป็นบางครั้งไม่ได้อยู่ประจำไม่เหมือนปลาแรด
อ่านี่ปล่อยไว้ ครับ ทีสามสี่เดือนจะได้เห็นสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็หายไปอีก
เพลินมากมีตะกับด้วยปะ
เออเมื่อกี้เห็นนะกลับขึ้นมากินตุ๊บตุ๊บสองทีแล้วตัวฝ่ามือเลยนะ
นี่เนี่ยเนี่ยหมอตะกับตัวใหญ่อยู่เนี่ย
อ่าตัวเป็นฝ่ามือเหมือนกัน
เพลินเลย เพลินปลาไม่พอ
โอ
หมอก้สวย
ย ไม่เห็นยอดแล้วหน้าผาเรา
เขียวไปหมดเลย
ใครมาหน้านี้ก็จะได้ความสดชื่นเนี่ยครับได้ได้เห็นสีเขียวของต้นไม้ใบไม้ สดชื่น
หน้าฝนสวยมาก
หน้าฝนเป็นหน้าที่อากาศสดชื่นมากบรรยากาศดี มองไปทางไหนก็รู้สึกสดชื่นหายใจเต็มปอดมาก